ในป่าเล็กๆ อันเขียวขจีที่ล้อมรอบด้วยต้นไม้สูง มีแมงมุมชื่ออารักเน่อาศัยอยู่ใยแมงมุมของเธอถูกถักทออย่างประณีตและยื่นออกไปสูงเหนือพื้นดินที่เธออาศัยอยู่ เธอเป็นที่รู้จักไปทั่วป่าว่าเป็นนักล่าที่อันตรายที่สุด เป็นที่เกรงขามของสิ่งมีชีวิตทั้งหมด ไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ใยแมงมุมของอารักเน่เป็นเขาวงกตของเส้นไหมที่ดักจับสิ่งมีชีวิตทุกตัวที่เข้ามาใกล้เกินไป เหยื่อของเธอจะดิ้นรนเพื่อหลุดพ้น แต่ก็ไร้ผลเพราะใยแมงมุมของอารักเน่นั้นแข็งแกร่งเกินไป ป่าแห่งนี้เคยเป็นสถานที่เงียบสงบแต่การปกครองด้วยความน่าเกรงขามของอาราเน่ได้เปลี่ยนป่าให้กลายเป็นสถานที่แห่งความหวาดกลัวและความสิ้นหวัง แม้จะมีอันตรายสิ่งมีชีวิตบางตัวในป่าก็รวมกลุ่มกันเพื่อพยายามกำจัดอารักเน่ พวกเขาวางแผนแต่พวกเขารู้เพียงเล็กน้อยว่าอารักเน่นั้นรู้ทัน และฉลาดรอบด้านอย่างมาก เธอเชี่ยวชาญศิลปะแห่งการหลอกลวงและเฝ้าดูอยู่เสมอเพื่อรอเหยื่อรายต่อไป อารักเน่เป็นนักล่าที่มีทักษะซึ่งปรับตัวดีหาตัวจับยาก สามารถเข้ากับสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาของป่า เธอรู้ว่าควรวางกับดักไว้ที่ใดและจะหลีกเลี่ยงการตรวจจับได้อย่างไร ประสาทสัมผัสที่เฉียบคมและการตอบสนองที่รวดเร็วของเธอทำให้สิ่งมีชีวิตใดๆแทบเป็นไปไม่ได้ที่จะหลุดรอดจากเงื้อมมือของเธอ แต่สิ่งมีชีวิตอื่นๆในป่าก็มุ่งมั่นที่จะกลับบ้านของพวกมันและใช้ชีวิตอย่างสงบสุขอีกครั้ง พวกเขารู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่พวกเขาก็เต็มใจที่จะเสี่ยงทุกอย่างเพื่อให้มันเกิดขึ้น พวกเขาหวังว่าวันหนึ่งพวกเขาจะสามารถใช้ชีวิตโดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกใยแมงมุมของอารักเน่จับได้ อยู่มาวันหนึ่งแมลงกลุ่มหนึ่งไม่สามารถทนความหวาดกลัวของอารักเน่ได้อีกต่อไปแล้วพวกเขารวมตัวกันคาดหวังที่จะกำจัดป่าของแมงมุมที่โหดเหี้ยมนี้ให้สิ้นซาก พวกแมลงวางแผนและวางอุบายอยู่หลายวัน พยายามคิดแผนการที่จะล้มล้างอารักเน่ให้จงได้ ถึงกระนั้นอารักเน่ก็ฉลาดพอที่จะรู้ทันอยู่ดี และใยแมงมุมของเธอก็ซับซ้อนและเจ้าเล่ห์มากขึ้นทุกวันนานวันเข้าแมลงติดอยู่ในกับดักของเธอทีละตัวและจำนวนก็ลดน้อยลงแต่ถึงกระนั้นแมลงที่เหลือก็ยังคงพยายามหาวิธีเอาชนะอารักเน่แม้จะแทบไม่มีความหวังที่จะเอาชนะได้ก็ตาม จากนั้นพวกเขาก็เกิดความคิดขึ้น พวกเขาตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากนกฮูกชราผู้ฉลาดซึ่งอาศัยอยู่ลึกเข้าไปในใจกลางป่า เป็นที่รู้กันว่านกฮูกฉลาดและรอบรู้และพวกเขาหวังว่าคำแนะนำนี้จะช่วยให้พวกเขาเอาชนะอารักเน่ได้ แมลงเหล่านั้นเดินไปที่ถ้ำของนกฮูกและหลังจากอธิบายชะตากรรมของพวกมันแล้ว นกฮูกก็ตั้งใจฟัง เขารู้ถึงความหวาดกลัวอารักเน่และเข้าใจถึงอันตรายที่เธอมีต่อผู้ที่อาศัยอยู่ในป่านกฮูกจึงให้คำแนะนำแก่พวกเขาเกี่ยวกับวิธีเอาชนะอารักเน่ แต่เตือนพวกเขาว่านั่นไม่ใช่งานง่าย แมลงออกจากรังของนกฮูกด้วยความหวังและมุ่งมั่นที่จะทำตามคำแนะนำของเขา พวกเขารู้ว่าต้องระมัดระวังและใช้กลยุทธ์ในการเข้าใกล้ เพราะอารักเน่เฝ้าดูอยู่เสมอเพื่อรอเหยื่อรายต่อไปของเธอ แต่พวกเขาเต็มใจที่จะเสี่ยงทั้งหมดเพื่อกำจัดป่าที่เต็มไปด้วยความน่ากลัวของอารักเน่และใช้ชีวิตอย่างสงบสุขอีกครั้ง ด้วยคำแนะนำของนกฮูกเฒ่าที่ฉลาด กลุ่มแมลงจึงออกเดินทางเพื่อโค่นล้มอารักเน่ พวกเขารู้ว่าพวกเขาต้องใช้กลยุทธ์และระมัดระวังในการเข้าใกล้ เพราะอาราคณีคอยเฝ้าดูอยู่เสมอเพื่อรอเหยื่อรายต่อไปของเธอ พวกแมลงเฝ้าดูอารักเน่อย่างใกล้ชิด ศึกษาใยแมงมุมและการเคลื่อนไหวของเธอ พยายามหาจุดอ่อนที่พวกมันสามารถใช้ประโยชน์ได้ พวกเขาสังเกตเห็นว่าใยแมงมุมของเธอซับซ้อนและฉลาดแกมโกงมากขึ้นทุกวันทำให้สิ่งมีชีวิตใดๆแทบจะเป็นไปไม่ได้ที่จะหลบหนีแม้จะมีอันตราย แมลงเหล่านี้ยังคงทำงานร่วมกันพยายามหาทางเอาชนะอารักเน่พวกเขารู้ว่าพวกเขาไม่สามารถทำตัวเดียวได้ และพวกเขาทั้งหมดต้องร่วมมือกันเพื่อโค่นล้มอารักเน่ พวกเขาเริ่มวางแผนจับอารักเน่อย่างไม่ทันตั้งตัว พวกเขาตัดสินใจล่อเธอออกจากใยแมงมุมและโจมตีเธอในขณะที่เธออ่อนแอ แมลงรู้ว่านี่เป็นแผนการที่เสี่ยง แต่พวกเขาก็เต็มใจที่จะเสี่ยงทั้งหมดเพื่อกำจัดป่าแห่งความน่ากลัวของอารักเน่ พวกเขาทำงานร่วมกันเพื่อกำหนดแผนการเคลื่อนไหว และในที่สุดวันนั้นก็มาถึงอารักเน่ออกจากใยของเธอเพื่อล่าสัตว์ และแมลงก็ฉวยโอกาสของพวกมัน พวกเขาโจมตีอารักเน่แต่เธอวกว่าที่พวกเขาคิด เธอรอดพ้นจากเงื้อมมือของพวกเขาและกลับไปที่รังของเธอ แมลงยังคงทำงานตามแผนต่อไปโดยไม่มีใครขัดขวาง พวกเขารู้ว่าต้องหาทางจับอารักเน่ไม่ให้ระวังตัวและโจมตีในเวลาที่เธอคาดไม่ถึง พวกเขาตัดสินใจที่จะสร้างความไขว้เขวโดยหวังว่าจะล่อเธอออกจากใยแมงมุม แมลงเหล่านี้ทำงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยโดยกำหนดแผนการเคลื่อนไหว ในที่สุดอารักเน่ก็จับเหยื่อและพวกเขาก็กระโจนเข้าใส่เธอ พวกเขาต่อสู้อย่างดุเดือด แต่อารักเน่เป็นนักล่าที่เชี่ยวชาญและแมลงเหล่านั้นก็พยายามที่จะเอาชนะเธออย่างไรก็ตาม พวกแมลงก็มุ่งมั่นที่จะทำให้สำเร็จ และพวกมันก็ต่อสู้กันต่อไป ในที่สุดพวกเขาก็สามารถทำให้อารักเน่อ่อนแอลงได้และในช่วงเวลาแห่งชัยชนะ พวกเขาก็เอาชนะเธอได้สำเร็จ พวกเขากำจัดป่าแห่งความน่ากลัวของอารักเน่ และในที่สุดแมลงก็สามารถอยู่อย่างสงบสุขได้อีกครั้ง เมื่อเหล่าแมลงต่อสู้เพื่อเอาชนะอารักเน่ การต่อสู้ก็ทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ อารักเน่เป็นนักล่าที่มีทักษะและเธอต่อสู้อย่างดุเดือดเพื่อปกป้องตัวเอง เหล่าแมลงพยายามที่จะเอาชนะเธอ และดูเหมือนว่าการต่อสู้จะไม่มีวันสิ้นสุด แต่ในที่สุดเกมก็เริ่มเปลี่ยน หนึ่งในฝูงแมลงงโจมตีอารักเน่อย่างแรงทำให้เธออ่อนแอลงแมลงตัวอื่นจึงฉวยโอกาสของมันและเข้าร่วมการโจมตี พวกเขาสู้สุดกำลังเพื่อเอาชนะอารักเน่ให้หมดสิ้น อารักเน่รู้สึกถึงความพ่ายแพ้ที่กำลังจะเกิดขึ้น เธอต่อสู้กลับด้วยกลวิธีทุกอย่างที่เธอมี แต่มันก็สายเกินไป แมลงทำให้เธออ่อนแอมากเกินไป และในที่สุดเธอก็เอาชนะได้อารักเน่ปล่อยเสียงกรีดร้องที่เสียดแทงเป็นครั้งสุดท้าย และจากนั้นก็เงียบไปเหลเต่าแมลงยืนอยู่เหนือร่างของอารักเน่อย่างมีชัยโดยรู้ว่าในที่สุดพวกมันก็เอาชนะแมงมุมที่เหี้ยมโหดได้ พวกเขาได้กำจัดป่าที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวของอาราเน่และสิ่งมีชีวิตอื่นๆก็สามารถอยู่อย่างสงบสุขได้แล้วแมลงฉลองชัยชนะของพวกเขาโดยรู้ว่าพวกเขาได้เสี่ยงทุกอย่างเพื่อให้ได้มาพวกเขาคร่ำครวญกับการสูญเสียเพื่อนร่วมโลกที่ตกเป็นเหยื่อใยแมงมุมของอารักเน่ แต่พวกเขาก็รู้สึกโล่งใจเช่นกันที่ในที่สุดฝันร้ายของพวกเขาก็จบลงขณะที่พวกเขามองออกไปทั่วป่า พวกเขารู้ว่าชัยชนะของพวกเขาแลกมาอย่างคุ้มค่า แต่พวกเขาก็รู้ว่ามันคุ้มค่า พวกเขาได้พิสูจน์แล้วว่าเมื่อสิ่งมีชีวิตทำงานร่วมกัน พวกมันสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้สำเร็จ แม้จะเผชิญกับความท้าทายที่น่ากลัวที่สุดก็ตาม และพวกเขาสาบานว่าจะไม่ลืมบทเรียนที่ได้รับในการต่อสู้กับอารักเน่ หลังจากที่พวกเขาได้รับชัยชนะเหนืออารักเน่พวกแมลงก็เริ่มเก็บชิ้นส่วนของชีวิตที่แตกเป็นเสี่ยงของพวกมันการต่อสู้เป็นไปอย่างยาวนานและทรหด และพวกเขาประสบความสูญเสียมากมาย พวกเขาคร่ำครวญกับการสูญเสียเพื่อนร่วมโลก แต่พวกเขาก็รู้ว่าพวกเขาประสบความสำเร็จในบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่เหล่าแมลงทำงานร่วมกันเพื่อทำความสะอาดป่า ขจัดใยแมงมุมของอารักเน่ที่หลงเหลืออยู่ และฟื้นฟูสมดุลที่สูญเสียไปในช่วงที่เธอปกครองด้วยความหวาดกลัว พวกเขารู้ว่ามีหนทางอีกยาวไกลรออยู่ข้างหน้า แต่พวกเขาตั้งใจแน่วแน่ที่จะทำสิ่งที่ถูกต้อง แม้จะสูญเสียพวกเขาไป แต่แมลงก็เต็มไปด้วยความรู้สึกใหม่แห่งความหวัง พวกเขาพิสูจน์ให้ตัวเองและสัตว์อื่นๆในป่าเห็นว่าพวกเขาสามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ พวกเขาทำงานร่วมกันเพื่อเอาชนะศัตรูที่ทรงพลัง และพวกเขารู้ว่าพวกเขาจะประสบความสำเร็จมากกว่านี้ หากพวกเขายังทำงานร่วมกันต่อไป ฝูงแมลงก็คอยระวังตัวกันต่อไป เพราะรู้ว่าในป่ายังมีอันตรายอยู่แต่พวกเขาก็รู้ว่าตอนนี้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้นแล้ว และพวกเขาสามารถเผชิญกับความท้าทายใดๆที่เข้ามาได้เวลาผ่านไปป่าก็เริ่มกลับเข้าที่เข้าทาง สิ่งมีชีวิตที่เคยหวาดกลัวใยแมงมุมของอารักเน่ตอนนี้อยู่อย่างสงบสุข และแมลงที่ต่อสู้กับเธออย่างกล้าหาญได้รับการยกย่องว่าเป็นวีรบุรุษ พวกแมลงรู้ดีว่าชัยชนะเหนืออารักเน่นั้นแลกมาด้วยราคามหาศาล แต่พวกเขารู้ด้วยว่าพวกเขาทำบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้สำเร็จ พวกเขาได้พิสูจน์แล้วว่าแม้แต่สิ่งมีชีวิตที่เล็กที่สุดก็สามารถบรรลุสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้เมื่อทำงานร่วมกัน และพวกเขารู้ว่าชัยชนะเหนืออาราคนีจะเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นทำเช่นเดียวกัน เมื่ออารักเน่พ่ายแพ้ และป่ากลับคืนสู่ความสงบเหล่าแมลงยังคงทำงานร่วมกันเพื่อรักษาสมดุลที่ได้รับการฟื้นฟู พวกเขารู้ว่ายังมีอันตรายอยู่ในป่า แต่พวกเขาก็รู้ว่าตอนนี้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้นแล้ว และพวกเขาสามารถเผชิญกับความท้าทายใดๆที่เข้ามาได้ เมื่อเวลาผ่านไปแมลงต่างๆก็ยังคงดูแลซึ่งกันและกันและร่วมมือกันรักษาสมดุลของป่า พวกเขารู้ว่าจะต้องมีความท้าทายและอันตรายอยู่เสมอ แต่พวกเขาก็รู้ว่าพวกเขาสามารถเผชิญหน้ากับพวกเขาได้ชัยชนะของพวกเขาเหนืออารักเน่ได้สร้างแรงบันดาลใจให้สิ่งมีชีวิตอื่นๆในป่าทำงานร่วมกันเช่นกัน พวกแมลงเห็นสิ่งมีชีวิตอื่นๆรวมฝูงกันช่วยเหลือกัน และดูแลซึ่งกันและกัน มันเป็นยุคใหม่ในป่าที่สิ่งมีชีวิตทำงานร่วมกันเพื่อรักษาสมดุลและปกป้องซึ่งกันและกัน แมลงรู้ว่าชัยชนะเหนืออารักเน่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น พวกเขารู้ว่าจะมีความท้าทายอีกมากมายที่จะตามมา แต่พวกเขาก็รู้ว่าพวกเขาพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับพวกเขาเช่นกัน จึงร่วมกันดูแลกันและรักษาสมดุลของป่าต่อไป พวกเขาทำบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้สำเร็จ และพวกเขารู้ว่าพวกเขาจะประสบความสำเร็จมากกว่านี้ หากพวกเขายังทำงานร่วมกันต่อไป